สวัสดีค่ะ ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะแอดมินต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่โค้งสุดท้ายก่อนหวยออกนะคะ วันนี้แอดมินไม่ได้มาไลฟ์สดนะคะ ต้องกราบขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าสภาพร่างกายไม่ไหว มันเหนื่อยล้าไปหมดนะคะ แล้วก็ปวดตามเนื้อตามตัวปวดเอ็นปวดตามข้อไปหมดนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอโทษจริงๆนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอนำแนวทางมาไว้ตามนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดับของป้าแสงหรือว่าเลขที่ป้าแสงชอบนะคะ แล้วก็แนวทางของแอดเจี๊ยบ เด็กสังขะ แล้วก็น้องอ้อมนะคะท่านผู้ชม แอดมินก็ไว้ให้ตามนี้ท่านผู้ชมก็สามารถแคปหน้าจอไปได้นะคะ ลองทำการบ้านดูนะคะว่าเลขไหนชนกันมากที่สุดนะคะ เห็นป้าแสงบอกว่าบนดับ0นะคะ แล้วก็ล่างเน้นอยู่ที่7นะคะท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์แนวทางตัวเลขดู คือวันนี้แอดมินก็ไม่ไหวจริงๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพยายามตื่นเช้าๆ แล้วก็มาคิดธกส.แล้วก็ออมสินให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดมินหรือว่าน้องอ้อมหรือว่าคุณนิสารัตน์ขอเป็นพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะคะท่านผู้ชม ไม่ไหวจริงๆนะคะ ต้องกราบขออภัยบางท่านก็อาจจะรอแอดมินไลฟ์สดคืนนี้ ก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะท่านผู้ชมนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ขอให้ถูกร่ำรวยร่ำรวยนะคะ